เรายังอยู่ในเรื่องของความรักกันอยู่นะคะ และวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงอีกหนึ่งลักษณะของความรัก นะคะ ลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งของความรักก็คือ การให้อภัยนะคะ ความรักของพระเจ้าที่ปรากฏออกมาจะมีท่าทีของการให้อภัยเสมอนะคะ เพราะว่าความรักกับการให้อภัยจะไปควบคู่กันนะคะ ความรักแบบพระเจ้านั้นจำเป็นที่จะต้องถูกฝึกฝนถูกปฏิบัติออกไป และเมื่อเราฝึกฝนแล้วเราปฏิบัติออกไปแล้วนะคะ ความรักนั้นจะก่อให้เกิดประโยชน์กับเราผู้ที่ นำความรักออกไปนะคะ และหนึ่งในวิธีที่เราจะฝึกฝนตัวเราเองได้ ก็คือการฝึกฝนที่จะอภัยผู้อื่นนะคะ ให้เราดูในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สามสิบสองด้วยกันนะคะ เอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สามสิบสองบอกว่าจงเมตตาและสงสารเห็นใจกันและกันให้อภัยต่อกันเหมือนที่พระเจ้าทรงอภัยแก่ท่านในพระคริสต์นะคะ ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เปาโลเขียนถึงคริสตจักรที่เอเฟซัสนะคะเขียนถึงผู้เชื่อนะคะและเราซึ่งเป็นผู้เชื่อถึงไม่ได้อยู่ในเอเฟซัสเราก็นำไปใช้ได้ นะคะแต่เราสงสัยไหมว่า เขียนถึงผู้เชื่อแล้วผู้ที่บังเกิดใหม่แล้ว ทำไมพระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงยังต้องเตือนเราว่าให้เราจงเมตตาสงสารเห็นใจกันและให้อภัยกัน เพราะพระองค์ทรงรู้ว่าถึงแม้ว่าเราจะบังเกิดใหม่แล้วเราจะไม่ให้อภัยใครง่ายๆโดยอัตโนมัตินะคะการให้อภัยเนี่ย จะต้องไม่ขึ้นอยู่กับการกระทำของอีกผู้หนึ่งของคนคนนั้นนะคะบางคนก็จะคิดว่า ถ้าเขามาขอโทษเราก่อนถ้าเขาอ่อนลงให้กับเราก่อนเราก็อภัยให้กับเขาได้นะคะหรือบางคนก็จะคิดว่าถ้าคนคนนั้นทำดีกับเราเราก็ทำดีกับเขาได้แต่ถ้าเขาพูดถึงเรารับหลังในทางที่ไม่ดี เราก็ตอบโต้ได้เพราะมันเป็นสิทธิ์ของเราเราก็ใจแข็งกับเขาได้นะคะแต่พระคัมภีร์ไม่ได้บอกอย่างนั้นพระเจ้าอยากให้เราอภัยให้ผู้อื่นก่อนและอภัยให้ผู้อื่นเสมอด้วยนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าคนคนนั้นสมควรได้รับการอภัยค่ะแต่เพราะว่าความรักของพระเจ้าที่อยู่ในเราสมควรที่จะได้ถูกนำออกมาปฏิบัติออกไปให้กับผู้อื่นนะคะ ธรรมชาติของ ความรักของพระเจ้า ก็จะไม่จดจำความผิด แต่มนุษย์จะมักจะจดจำความผิดนะคะเมื่อเรารับความรอดแล้วเนี่ยวิญญาณของเราบังเกิดใหม่แต่ตัวเรานะคะเนื้อหนังของเรายังเป็นคนเดิมยังไม่ได้บังเกิดใหม่นะคะเนื้อหนังเราไม่อยากจะใจดีไม่อยากจะอภัยให้กับผู้อื่นนะคะ แต่เปาโลพูดถึงการจัดการกับเนื้อหนังไว้เหมือนกันนะคะในหนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เปาโลบอกว่าเปล่าเลยข้าพเจ้าฝึกฝนตนเองให้อยู่ในการควบคุมนะ เปาโลควบคุมเนื้อหนังของตัวเองนะคะแม้ว่าท่านจะบังเกิดใหม่แล้วเป็นผู้รับใช้ที่มีประสบการณ์มากๆนะคะแต่ก็ยังต้องทำให้ร่างกายของตัวเองอยู่ในการควบคุมของวิญญาณของมนุษย์ที่บังเกิดใหม่ นะคะและถ้าเปาโลทำอย่างนั้นเราก็ต้องทำอย่างนั้นเช่นกันนะคะ ถ้าเราปล่อยให้เนื้อหนังของเรานำชีวิตของเรานะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะเดินอยู่ในความรักของผู้ของพระเจ้าได้นะคะและก็จะส่งผลต่อความเชื่อของเราด้วยเพราะว่าความเชื่อทำงานผ่านทางความรักนะคะ ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกนี้เรายังต้องคอยจัดการกับเนื้อหนังของเราตลอดเวลานะคะไม่มีวันจบสิ้นนะคะเพราะว่าพระเจ้าทรงทำให้วิญญาณเราบังเกิดใหม่นั่นคือส่วนที่พระเจ้าทำให้เราแล้ว ส่วนที่เราต้องจัดการคือเนื้อหนังของเราต้องควบคุมเนื้อหนังของเราให้เป็นไปตามมนุษย์คนใหม่ของเรานะคะที่บังเกิดใหม่แล้วนะคะ ความรักของพระเจ้าได้เทหลั่งลงมาให้กับเราแล้วตอนที่เราบังเกิดใหม่ ความรักของพระเจ้าเป็นยังไงคะ พระเจ้าทรงอภัยและทรงไม่จดจำความผิดของเราด้วยนะคะในฮีบรูบทที่สิบข้อที่สิบเจ็ดบอกว่า พระเจ้าทรงบอกว่าบาปและการอธรรมของพวกเขาเราจะไม่จดจำอีกต่อไป พระเจ้าทรงเป็นความรักนะคะและพระองค์ทรงไม่จดจำบาปของเรานะคะ เราก็จะไม่จดจำบาปของผู้อื่นเช่นกันนะคะ ถ้าพระเจ้าอภัยให้เราและพระเจ้าก็ไม่จำบาปของเราเราก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกันนะคะเพราะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตในพันธสัญญาใหม่นะคะ ในโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบสามนะคะบอกให้เราอดทนอดกลั้นต่อกันให้เราเอ่อยกโทษให้กันนะคะท่านจงยกโทษให้กันเหมือนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงยกโทษให้ท่านแล้วนะคะ ถ้าเรายกโทษให้กับคนอื่นแล้วเราจะไม่พูดถึงเรื่องไม่ดีของเขาอีกเลยนะคะมีตัวอย่างหนึ่งนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปคุยกับอาจารย์ของเขานะคะเขาก็บอกว่าอาจารย์ขา สวัสดีค่ะแล้วเขาก็เริ่มเล่านะคะเรื่องของ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งผู้เชื่ออีกคนหนึ่งที่อยู่ในคริสตจักรนะคะว่าคนนั้นเนี่ยทำไม่ดีกับเขายังไงนู่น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 เล่าเล่าเล่ามาเรื่อยๆอาจารย์ก็ฟังอย่างตั้งใจนะคะแล้วอาจารย์ก็ถามว่าไม่ทราบว่าเรื่องนี้ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ เขาก็นับหนึ่งสองสาม อาจารย์ก็บอกว่าแปดวัน แปดปีค่ะอาจารย์อาจารย์ก็คงตกใจนะคะตกใจแล้วเขาก็บอกว่าอาจารย์อย่าเข้าใจหนูผิดนะคะหนูว่าอภัยให้เขาแล้วค่ะหนูอภัยให้เขาแล้วแต่ว่าหนูก็ ไม่อยากจะลืมว่ายายบ้านั่นเขาร้ายกับหนูขนาดไหนนะคะ อาจารย์ก็บอกว่า ถ้าคุณอภัยให้เขาแล้วเนี่ยคุณจะไม่พูดถึงเรื่องของเขาอีก ถ้าคุณยังคงพูดเรื่องของเขาอีกแสดงว่าคุณยังไม่ได้อภัยให้กับเขานะคะในหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อแปดได้บอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดจงรักกันอย่างลึกซึ้งนะคะเพราะอะไรเพราะความรักลบความผิดบาปมากมายได้โดยการอภัยให้กันนะคะ อภัยแล้วไม่จดจำไม่พูดถึงอีกนะคะ และเมื่อเราทราบแล้วว่าความรักของพระเจ้าเป็นการอภัยแบบที่ไม่จดจำความผิดนะคะ แล้วเรามาดูกันต่อค่ะว่าการที่เราไม่ให้อภัยผู้อื่นจะส่งผลยังไงกับชีวิตของเรานะคะ ในมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบห้า เราต่างรู้แล้วว่าสามข้อนี้พูดถึงเรื่องของความเชื่อนะคะ บอกว่ามาระโกบทที่สิบเอ็ดนะคะข้อที่ยี่สิบสามบอกว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าหากผู้ใดสั่งภูเขาลูกนี้ให้ลอยลงทะเลและไม่สงสัยในใจ นะคะแต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่พูดก็จะเป็นจริงตามนั้น นะ ข้อที่ยี่สิบสี่ก็บอกว่าเหตุฉะนั้นเราบอกท่านว่าไม่ว่าท่านอธิษฐานขอสิ่งใดจากพระเจ้าจงเชื่อว่าได้รับแล้วท่านจะได้รับ ข้อที่ยี่สิบห้าบอกว่าเมื่อท่านยืนอธิษฐานจงให้อภัยคนที่ท่านไม่พอใจเพื่อพระบิดาของท่านในสวรรค์จะทรงอภัยบาปของท่านนะคะสามข้อให้สังเกตข้อที่ยี่สิบสี่บอกว่า พูดถึงความเชื่อถ้าท่านสั่งภูเขาให้ไปลอยทะเลและไม่สงสัยแต่เชื่อตามที่พูดก็จะเป็นตามนั้น ข้อที่ยี่สิบสี่พูดถึงเรื่องการอธิษฐานถ้าอธิษฐานแล้วมีความเชื่อก็จะได้ข้อที่ยี่สิบห้าพูดว่าให้อภัยเมื่อท่านอธิษฐานให้ให้อภัยผู้อื่นนะคะ ความเชื่อคำอธิษฐานการให้อภัยมาด้วยกันนะคะสามข้อต่อเนื่องกันเลยนะคะ ถ้าใจของเราไม่มีการให้อภัยนะคะ ความเชื่อเราไม่ทำงานเพราะความเชื่อทำงานผ่านทางความรัก และการอธิษฐานของเราก็จะไม่เป็นผล ถึงแม้ว่าเราจะอธิษฐานตามพระคัมภีร์ก็ตาม ถึงแม้ว่าเราจะกล่าวพระวจนะกล่าวพระสัญญาของพระเจ้าก็ตาม ถึงแม้ว่าเราจะกล่าวทุกวันทั้งวันก็ตามนะคะความรักและการให้อภัยนะคะเป็นส่วนประกอบสำคัญของความเชื่อนะคะ ค่ะ <coughs> มีตัวอย่างนะคะของ ข้าทาสข้าราชบริพารที่ติดหนี้กษัตริย์นะคะคัมภีร์บอกว่าหลายสิบล้าน เดนาริอันนะคะ และเขาก็ไม่สามารถชำระหนี้ได้เขาก็เลยไปคุกเข่าอ้อนวอนขอให้กษัตริย์ยกหนี้ให้ พระคัมภีร์บอกว่ากษัตริย์ทรงสงสารจึงยกหนี้ให้และก็ปล่อยตัวเขาไปนะคะติดหนี้หลายสิบล้านนะคะแต่พอเขาออกมาเขาเจอเพื่อนที่เป็นข้าราชบริพารเหมือนกันที่ติดหนี้เขา พระคัมภีร์บอกว่าหนึ่งร้อยเหรียญเดนาริอัน สังเกตนะเขาเพิ่งได้รับการยกหนี้หลายสิบล้านเหรียญแต่เพื่อนเขาที่ติดเขาแค่ร้อยเหรียญ เขาต่อให้เพื่อนเขาคุกเข่าเหมือนที่เขาคุกเข่าต่อหน้ากษัตริย์เขาก็ไม่ยกหนี้ให้นะคะเขาให้คนนั้นไปเข้าคุกจนกว่าจะชำระหนี้ได้หมดนะคะ แล้วข้าราชบริพารคนอื่นเห็นก็นำเรื่องไปฟ้องกษัตริย์นะคะเรามาดูกันในข้อที่สามสิบสองกษัตริย์บอกว่าอะไรนะคะอยู่ในมัทธิวบทที่สิบแปดนะคะข้อสามสิบสองกษัตริย์จึงตรัสเรียกข้าราชบริพารคนนั้นมาและตรัสว่า ไอ้ข้าชั่วช้า เรายกหนี้ของเจ้า ทั้งหมดให้ก็เพราะเจ้าอ้อนวอนเราไม่ควรหรือที่เจ้าจะเมตตาเพื่อนข้าราชบริพารด้วยกันเหมือนที่เราเมตตาเจ้า แล้วกษัตริย์ก็กริ้วนะคะแล้วก็ส่งตัวคนนั้นไปให้พัสดีทรมานจนกว่าจะใช้หนี้จบนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าเช่นนี้แหละพระบิดาของเราในสวรรค์จะทรงทำแก่ท่านแต่ละคนเช่นนั้นถ้าท่านไม่ยกโทษให้พี่น้องจากใจของท่าน สังเกตข้อที่สามสิบสองก่อนนะคะกษัตริย์เรียกเขาว่าไอ้ข้าชั่วช้า เพราะอะไร เพราะเขาไม่อภัย นะคะไม่สำคัญว่าจะชั่วมากหรือชั่วน้อย ไม่สำคัญว่าเราจะทำผิดเยอะหรือทำผิดน้อยนะคะยังไงก็ชั่วถ้าเราไม่อภัยผู้อื่น พระคัมภีร์บอกว่าชั่วนะคะและเราไม่อยากที่จะเป็นทาสที่ชั่วช้าถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นให้อภัยนะคะและสังเกตนะคะข้อที่สามสิบสามพระคัมภีร์บอกว่าไม่ควรหรือที่เจ้าจะเมตตาเพื่อนข้าราชบริพารด้วยกันเหมือนที่เราเมตตาเจ้า คำว่าเมตตาในที่นี้นะคะยังหมายถึงความเห็นอกเห็นใจสงสาร เขานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าการขาดความเมตตาการขาดความเห็นอกเห็นใจขาดความสงสารการไม่ให้อภัยผู้อื่นนั้นจะเป็นอุปสรรคขัดขวางเรานะคะตอนแรกกษัตริย์นะยกหนี้ให้เขาแล้ว ไม่ต้องชำระหนี้แล้วสุดท้ายต้องกลับไปอยู่ในคุกและต้องชำระหนี้เพราะฉะนั้นการขาดความเมตตาขาดความเห็นอกเห็นใจ จะเป็นอุปสรรคขัดขวางที่เราจะได้รับพระพรจากพระเจ้านะคะเป็นอุปสรรคขัดขวางที่จะไม่ให้เราเติบโตไปเป็นอย่างที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นให้เราเมตตาให้เราเห็นใจและให้อภัยผู้อื่นนะคะสังเกตนะคะในมัในมาระโกเมื่อกี้นี้นะคะข้อที่สิบบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบห้าบอกว่าเมื่อท่านอธิษฐานยืนอธิษฐานนะคะจงให้อภัยคนที่ท่านไม่พอใจนะ แค่ไม่พอใจนะ แค่เขาพูดไม่เข้าหูนะ แค่เขาหน้าหมั่นไส้ แค่เขามีจริตที่ไม่ตรงกับเรา เราต้องให้อภัย เขายังไม่ได้ทำร้ายเรานะแต่เราต้องให้อภัยเขาเมื่อเรายืนอธิษฐานให้อภัยเขาให้หมดนะคะเมื่อกี้บอกแล้วเนาะความเชื่อ การอธิษฐานการให้อภัยมาคู่กันสามข้อเรียงกันนะคะให้อภัยคนที่เราไม่พอใจนะคะ และนอกจากนั้นที่สำคัญเลย คือให้อภัยตัวเอง นะคะ เราไม่เพียงแต่ที่จะต้องให้อภัยผู้อื่นเท่านั้นเราต้องให้อภัยตัวเราเองด้วยและการให้อภัยตัวเองยากมากนะคะ เมื่อเราทำผิดพลาดไปบางครั้งเราจะ เราจะสตริกกับตัวเราเองมากกว่าคนอื่น เราจะให้อภัยตัวเราเองได้ยากกว่าคนอื่นนะคะในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดนะคะบอกว่าลูกที่รักอย่าให้เรารักกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่ให้เรารักกันด้วยการกระทำและด้วยความจริงนะคะดังนั้นแหละเราจึงรู้ว่าเราอยู่ฝ่ายความจริงและทำให้ใจเราสงบต่อหน้าพระเจ้านะแม้ในยามที่ใจของเรากล่าวโทษตนเองเพราะพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่าใจของเราและพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง เพื่อนที่รักถ้าใจของเราไม่กล่าวโทษตัวเองเราก็มั่นใจต่อหน้าพระเจ้านะ ถ้าเราไม่ให้อภัย ถ้าเราเก็บความขุ่นเคืองไว้ในหัวใจของเรานะคะหัวใจของเราก็จะกล่าวโทษตัวเราเองนะคะเราจะไม่สามารถเข้ามาหาพระเจ้าได้ด้วยความกล้าเราจะไม่สามารถขอพระเจ้าได้ไม่สามารถอธิษฐานทูลขอได้นะคะแต่ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความรักเราให้อภัยผู้อื่นเราให้อภัยตัวเราเอง เราก็สามารถที่จะมายืนต่อพระพักตร์พระเจ้าได้หัวใจของเราจะไม่กล่าวโทษตัวเราเองเลยเราสามารถอธิษฐานต่อพระเจ้าได้ แต่บางครั้งเวลาที่เรามาอธิษฐาน มารก็มักจะใส่หัวเราเหมือนกันว่าเราเคยทำผิดอะไรมาบ้างเราไม่สมควรหรอกพระเจ้าไม่ตอบเราหรอกนะมารก็จะฉายภาพซ้ำๆเหมือนวิดีโอให้กับเรานะคะว่าเราไม่ดีอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะแต่ว่าในอิสยาห์บทที่สี่สิบสามข้อที่ยี่สิบห้าบอกว่า เรานี่แหละคือผู้ที่ลบล้างการล่วงละเมิดของเจ้า เพื่อเห็นแก่เราเองและจะไม่จดจำบาปของเจ้าอีกต่อไป พระเจ้านะคะลบล้างความผิดบาปของเราไม่ใช่พระองค์เห็นแก่พวกเรานะพระองค์เห็นแก่ตัวพระองค์เองและพระองค์ไม่จำความผิดบาปของเราอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องจำความผิดบาปของตัวเราเองนะคะยากอบบทที่ห้าข้อสิบสี่ สิบห้าบอกว่าถ้าผู้ใดในพวกท่านนะคะป่วยก็ให้เชิญผู้ปกครองมาที่คริสที่คริสตจักรมาอธิษฐานเผื่อแล้วก็เจิมด้วยน้ำมันนะคะในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะข้อที่สิบห้าบอกว่าคำอธิษฐานด้วยความเชื่อจะทำให้ผู้ป่วยหายดีนะคะสังเกตอีกตรงนี้ที่กำลังจะอ่านองค์พระผู้เป็นเจ้าจะรักษาเขาให้หายและถ้าเขาทำบาปนะคะ พระองค์ก็จะทรงอภัยให้เขา ในภาษาไทยมันไม่มีเอกพจน์หรือพหูพจน์นะคะแต่ถ้าคนที่อ่านพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษนะคะบาปในที่นี้ใช้คำว่า sins มี s อยู่ข้างหลังนะคะ หมายความว่าถ้าเขาทำบาปหรือทำบาป ไม่ว่าจะแค่ไหนก็ตามองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะทรงอภัยให้เขา นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถอภัยให้กับตัวเราเองได้นะคะเปาโลเขาก็ต้องอภัยให้กับตัวเขาเองเหมือนกันนะคะเขาเขียนไว้ในฟิลิปปีนะคะว่าเอ่อเขาถือว่าเขาอะยังไม่ได้เป็นคนที่ดีพร้อมเขาไม่ได้ถือว่าเขาฉวยสิ่งนั้นมาแล้วนะคะแต่เขาทำสิ่งหนึ่งนะคะในฟิลิปปีบทที่สามข้อที่สิบสามเขาบอกว่าแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านมาและโน้มตัวไปข้างหน้านะคะ เปาโลเขาก็เป็นคนบาปนะคะพระคัมภีร์บอกว่าคนบาปตัวเอกตัวร้ายเลยใช่ไหมคะเขาก็ข่มเหงคริสเตียนมาเยอะนะคะแล้วก็ ถ้าเราจำได้ในกิจการบทที่เก้านะคะเขาไม่เขาขอจดหมายไปข่มเหงคริสเตียนนะคะที่ดามัสกัสแล้ว พระเยซูถือว่าการข่มเหงคริสเตียนเป็นการข่มเหงพระเยซูพระองค์บอกว่าเรา คือเยซูผู้ที่เจ้ากำลังข่มเหง แสดงว่าเขาบาปมาเยอะแต่เขาเขียนในฟิลิปปีว่าเขาลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาและโน้มตัวไปข้างหน้ารับใช้พระเจ้าเดินอยู่ในความรักสั่งสอนประกาศและรักษา ทำตามพระวจนะของพระเจ้านะคะและถ้าเปาโลทำอย่างนั้นเราก็ต้องทำอย่างนั้น ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะเราทราบแล้วนะคะว่าการอภัยเป็นส่วนหนึ่งของความรักเป็นพระลักษณะของพระเจ้านะคะและเมื่อพระเจ้าอภัยพระองค์ไม่ทรงจดจำอีกเลยนะคะความผิดบาปนั้นเราก็เช่นกันเราต้องอภัยผู้อื่นและไม่จดจำความผิดบาปนั้นเราต้องพัฒนาพระลักษณะของพระเจ้าที่อยู่ในเรานี้พัฒนาความรักของเรานี้ให้เติบโตขึ้นและเราก็จะเติบโตในทางของพระเจ้าได้ให้เราฝึกฝนที่จะอภัยผู้อื่นฝึกฝนที่จะอภัยตัวเอง ดึงเนื้อหนังของเราให้อยู่ภายใต้มนุษย์คนใหม่ของเราที่บังเกิดใหม่แล้วแล้วเราต้องทำอย่างนั้นทุกวันตลอดเวลาค่ะให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะ พ่อค่ะขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ตกมาถึงพวกเราในวันนี้เราเลือกแล้วที่เราจะทำตามพระวจนะของพระองค์เราเลือกแล้วที่เราจะอภัยผู้อื่นและอภัยตัวเองเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงอภัยและเราจะไม่จดจำความผิดบาป เหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นความไม่พอใจหรือไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำไม่ดีกับเราหรือเราทำไม่ดีพระองค์ทรงอภัยให้กับเราแล้วลูกขอบพระคุณพระองค์ลูกสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูเอเมน